นี่ค่ะ
เข้าชมนิทรรศการลดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อืม
นี่ค่ะมีนิทรรศการด้วยนะคะแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมไงคะภาพวาดไง่คะ
นิทรรศการอะไรคะ ใช
อ๋อ
ของอาจารย์หวัง
แล้วก็โรงแรมสวยมากเลยนะคะมีกิจกรรมให้ทำตลอดแล้วมีโทรศัพท์เข้ามาด้วยขอบคุณค่ะ
และ โรงแรมใหม่หรูด้วยอ่ะกิจกรรมไปไปตามนี้
อืม
อ่า ฟรีนะคะ
นี่ค่ะบริเวณโรงแรมนะคะ คือแบบว่า เก๋มากเลยค่ะแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เรามาที่ tea room นะคะ
และที่ดูเป็นไงคะเป็น
นี่ค่ะ
library ด้วยค่ะ
นี่ค่ะโอ้ tea room แล้วก็ยังแบบว่าทุกจุดนะคะจะมีห้องพระด้วยค่ะคือเราสามารถสวดมนต์ไปดื่มชาไปได้นะคะ อ๋อหรือว่าโซนเฉพาะสวดมนต์อ๋อโซนสวดมนต์เลย คือแบบเก๋มากเลยอ่ะที่นี่เขาแบบคอนเซปต์เขาเหนียวแน่นทรงพลังมากว่า ทุกจุดสามารถ บรรลุอรหันต์ได้เลยใช่ไหมคะพี่เดียคะ
ให้ความสงบแก่คุณได
รังสรรค์มาด้วยความ
นี่คือ
้
ประณีตครับ
founder นะคะผู้แบบว่า
อืม
เป็นหุ้นส่วนและ founder ครับหนึ่งใน founder มีหลายท่าน
ก่อตั้ง บุกบุก บุกล่าท้าแบบสร้างขึ้นมา
ขอบพระคุณครับ
สวยมาก แล้วก็ได้เป็นสถานที่ที่แบบว่าติดระดับโลกของทททด้วยใช่ไหมครับไอ้ที่ตรงหอมนสิกาเป็นอะไร
อันนั้นมนสิการใช่ครับ
นมัสการ
นะรางวัลอะไรนะ
เป็น Top Unseen New Chapter ประจำปี
โอ้ย
สองพันยี่สิบสาม ครับ
ไม่อยากเชื่อนะว่าเนี่ย
โหวตกันเจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แต่ละจังหวัดจะมีตัวแทน
เออ
เราเป็นตัวแทนจังหวัดสระบุรี และเราได้ที่หนึ่งของประเทศ
โอ้ นี่เหรอ
ตรงนู้นตรงนู้นหอมนสิการ
อันนี้เหรอนี่อันนี้เหรอนี่คือสระบุรีเรานึกว่าเราอยู่แบบ ที่แบบ ที่ลึกลับที่มันแบบ ไม่ใช่แบบกรุงเทพสระบุรีอ่ะสองชั่วโมงไม่สามารถมาเจอสิ่งเหล่านี้ได้อ่ะ ดังนั้นรีบมาค่ะคุณ
คนกีฬาศาสตร์น่าจะชอบ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ก็แค่ดูว่าอาจจะชอบ
โอ้ย อุ้ยเธอ งานเรากระเทยมาก
เขาเขียนว่าห้ามถ่ายรูปเชิงพาณิชย์
นี่ พี่ปุ๋ย งานชาวเรารวยนี่คือ ห้องกาแฟเหรอเนี่ย
คุณพระ
แบบชอบมากเลยอยากมีห้องอย่างเงี้ย เจ็ดสีเจ็ดแสง
ไม่ใช่เจ็ดสีเจ็ดแสงนี่คือ feel แบบว่าบรรยากาศ
แล้วดูใคร ใครเอารูปฉันมาวางไว้ตรงนั้น
การดื่มชาจริงๆเลย
ใครเอารูปฉันมาวางไว้ตรงนั้นแม่
อืม
ตายแล้ว อ้าวฉันหลับอยู่
ด้วย
โอ้โห ตกแต่งนี่คือแบบว่าเต็มที่เลยอ่ะ
เก้าอี้ไปไหนคะ
ภาพเก้าอี้ค่ะ
อ๋อพับเก้าอี้มา
แต่อันนี้เฟอร์นิเจอร์เป็น Alexander James ของอังกฤษ
อ่าโอ้โห
แล้วก็
ทำ
library นี่หนังสืออ่านได้จริงนะคะ
อ๋อ
ถ้าใครเป็นแบบหนอนหนังสือหรือคนที่ชอบอาจจะรู้ว่าที่นี่มีหนังสือดีๆเยอะมาก
อ๋อ โอ้ยเราชอบมากอ่านหนังสือ
แล้วก็
แต่อ่านออกหรือเปล่า <laughs>
ดูดิมีแบรนด์ด้วยมีโวกมีลอง
มีมี
เออ
มี
ค่ะมีมันเป็นศิลปะ
เราถามถึงสนนราคาในการสร้างโรงแรมแล้วก็หอมมนสิกาแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวตลาดรวมไปถึงสถานปฏิบัติธรรม
ไม่
โอ้ทุนสร้างนี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย คุณพี่โฟโต้
ไม่บอกได้ไหม off record ได้ว่าเดี๋ยวหนูบอกพี่โก้ได้
ฮะ มหาศาลมากเลยนะ
แต่หนูอยาก off record
ไม่ record แล้วที่พูดนี่ on air แล้วเนี่ย
ไม่ได้
ไลฟ์สดอยู่นะคะ
เอาจริงนะคะ
เดี๋ยวฉันแอบมาบอกฮะ
เดี๋ยวมาตัวจริงจะออกมาฟรึบออกมาเลยครับ
เป็น afternoon tea set นะคะจะมีแบบว่า โอ้โหนี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอาไหม
นี่
ตีกัน
นี่เห็นไหมมีชาด้วยนะ ชาฟลามิงโก กับจัสมินนะคะ
Jasmine
เราก็ต้องฟลามิงโกนะคะ ดูสิคะ บรรยากาศชวนหลับมากเลยค่ะ เขาบอกถ้าเกิดง่วงนี่มีผ้าห่มให้ด้วยนะคะ นอนได้เลย
พร้อมนอนได้เลยพี่โก้เนี่ย
เดี๋ยวเลือกเตียงเลยนะคะ
ห้องน้ำมี
นี่เลยค่ะ
โอ้ยช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
มาเป็นเซตเลยค่ะ นี่ค่ะ อ้าว ออกมาจากกรงได้แล้วค่ะเจ๊ เจ๊ไปอยู่อะไรในนั้นน่ะ ออกมาจากกรงสิ
เขาอยู่นอก
อ๋อ
ฉันอยู่หลัง
กรง
อ๋อ เออนี่ค่ะ
น่ากินมาก
หุยน่ากินนะสโคนก็น่ากินนะดูนี่เขาบอกโถไหชามถ้วยนี่ก็คือแบบว่า
ดีไซน์มาจาก
เฉพาะนะคะ นี่ค่ะ
ลายเนาะ
limited เลยอ่ะ
เนี่ยไปเผาไปเผาเองลายตัวเองเลยนะคะ อันนี้เป็น
ใช่
เป็นเองนะ
ชาฟลามิงโกขอบคุณนะคะ ชาสีชมพูด้วยนะคะ
โอ้ สีชมพู
ค่ะ นี่ค่ะดูสิคะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะ คุณโฟโต้กับคุณ
ผู้บริหารใช่ไหมผู้บริหาร
เอ่อคุณเดียนะคะ คู่แบบว่า couple นะคะที่แบบว่ามาดูแล
ดูแลรับแขก
แบบดุจญาติมิตรนะคะ
ใช่
ขอบคุณมากนะคะ ห้องอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ breakfast หรือว่า dinner โอ
ลันช้์ก็ได้
lunch ด้วยนะคะ ทุกมุมมีศิลปะต่างๆนะคะ ให้เลือกสรร
hand paint หมดนะ original
เออ
ตะกี้ตะกี้ไทยลิสอันนี้ไทย
อ๋อมี jazz night ด้วย โอ
คืน้ไหนคืนเสาร์
แล้วคืนไหน แล้วคืนนี้มีอะไรคะ
คืนนี้ ใช่
อ๋อ มีคุณเดียกับโฟโต้นะคะโอเคค่ะ
ดูแล
โอ้ยดูสิสระว่ายน้ำต้อนรับพี่โก้เลยเหรอคะ พี่โก้จะใส่แบบว่าชุดว่ายน้ำมุมไหนดีนะ จะเห็นแบบเลียงผาหรือเปล่า นี่โอ้ยตายแล้ว สุดลูกหูลูกตาค่ะคุณ อืมสปา
ลองหมอนวดไหมคะ
พิมพ์วิมานมาพิมพ์เทวา
อืม สวยเลยอืมหอมมากเลยอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้มีแขกก็ปิดแต่ว่าเดี๋ยวห้องนี้เปิดดูได้
โอ้ โอ้ นี่ สวยมาก เนี่ย
กระต่ายกระต่ายเปิด
ว้าว โอ้ย
นี่ มีห้องเดียว
ตายแล้ว
ทำถึงไหมคะ
สุดๆไปเลยค่ะ คุณพระ คุณพระ
พี่ปุ๋ยมาดูเร็ว
โอ้ยพี่ปุ๋ยมาดูเร็ว พี่ปุ๋ยจะกรี๊ด กำลังตะลึงอยู่นะคะ โห
ตอนพระอาทิตย์ตกสวยมากๆค่ะเป็นแบบวานิลาสกายเลย
อือหื อ อื้อหือ ลมเย็นสบายด้วย แล้วรู้สึกมีทิวแบบว่า ดอกหญ้า เล่น
หญ้าจริงหมดเลยนะที่นี่
เล่นเอ็ม วี ได้เลยนะเนี่ย
เนี่ยหญ้าจริงหมดเลยนะไม่ได้ใครของจริง
นี่ค่ะ
ฝนเยอะก็เลยคลุมผ้าไม่งามเท่าไหร่
ไม่เป็นไรค่ะ ยกโทษคนหล่อ
ขอบคุณครับ
นี่คือชั้นที่เราอยู่นะคะ นี่ค่ะ คือแบบว่าทุกทุกที่แบบว่าเป็นแบบงานเพ้นท์งานวาดแบบ เก๋มากดูสิ นี่ นี่นี่
เดินออกไปก็จะเห็นสุดโค้ง
โอ้
แดดมาพอดีโอ้โห
เจไม่โดด เจไม่โดดลงไปนะคะ
อย่าคิดสั้นนะคะ
ไม่โดดนะคะ โอ้ยมุมนี้สวย Don't cry for me
สวยมังมันสวย
Argentina
หมายถึงแม่ไม่สวย
ไอ อันนี้ห้องสองหนึ่งสี่นะคะเป็นลักษณะยังไงนี่เข้าไปดู ว้าว นี่ โอ้ย
เข้าห้องเพื่อนไปแล้วค่ะ
เก๋มากเขามาจัดให้เรียบร้อย ได้แล้วไฮโซโบใหญ่ เลิศมากกับแม่
ห้องค่ะห้องที่ห้องนู้นนะคะ
นี่นะคะ อีกห้องหนึ่งค่ะ
นี่ห้องพี่โก้อยู่ทางนี้เพราะว่าของอยู่ห้องนี้แล้วค่ะ
อ๋อ ห้องนี้ห้องวิโก้เหรอคะ ห้าหกเจ็ดแปด
รวม
ว้าว โอ้
นี่พี่โก้ดูห้องน้ำก่อน
โอ
โอ๊กโอ๊กก้ลับมาดูห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
โอ้มี terrace มี
ห้องน้ำห้องน้
ไหนห้องน้ำคะ
ห้องน้ำห้องน้ำนี้นะคะ
นี่ค่ะ
โอ้
โอ้ย
เดียไฟอยู่ไหนอะ
บูเช็คเทียนนี่ค่ะ
อีกคอนเซ็ปต์ด้วย
นี่ตรงนี้เป็นเป็นผ้าไหมแล้วก็
นี่โอ้
hand paint หมดเลยนะเนี่ย
ได้ละ
เวลาคุณจะอันเนี้ย
โถ
hand paint หมดทุก ทุกห้อง ไม่มีแบบนี้ทุกห้อง
เลิศเนาะ
ใครเป็นคนวาดเนี่ย
ก็เป็นอาจารย์ของ
โอ้ ย
ภาษาจีนล่ะ
แบบเนี่ยที่จัง ภาษาจีนแปลว่าความสงบ
เลิศ อืมยังไงอะเพนไหม
ใช่ไหมความสงบ
นี่โอ้
อืม
ให้โลกรู้นะคะ ว่า
แอร์เลย
กระท้อนก็แบบว่ามาถึงโรงแรมหกดาวนะคะ แล้วทรงเครื่องเป็นไงคะแม่
อืม อร่อย
วิเคราะห์หน่อยค่ะ
กุ้งตัวใหญ่
อืม
มะพร้าวกรอบ
อืม
ถั่วลิสงหอม
อืม
บุกเบาๆ
แล้วตัวเนื้อกระท้อน
แล้วก็โดยเฉพาะ แล้วก็ทำเป็นปุยฝ้าย
อืม
ฟูมากครับ อันนี้โอเคแล้วดู
ค่ะ
รู้เลยว่าทำเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
จนป่านนี้ตั้งแต่เช้ากระท้อนยังขาวอยู่
อื
เพราะล้างด้วย
ม
นี่
ล้างอย่างดี
ค่ะ
เพราะว่าถ้าคนล้างไม่เป็นเนี่ยกระท้อนปอกปุ๊บมันดำเลยนะคะแต่นี้กระท้อนยังขาวอยู่
อื ม ค่ะ
เป็นความใส่ใจ
ค่ะ ให้แค่ให้แค่ชิมนะคะ
กิน
ดูเหมือนจะหิว ค่ะ
อันนี้เขากินข้าวอิ่มมาแล้วนะ แต่มาถึงอืม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอลองชิม